รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่นี่คือศูนย์ฝึกสำหรับวัยรุ่น ที่ปีกกล้าขาแข็ง อยากจะทดลองออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เพิ่งจบจากรั้วมหาวิทยาลัย เธอต้องการจะยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง โชคชะตาก็พาให้เธอมาพบกับสาวน้อยอีกคนหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวจะเริ่มต้นภายใน 5 4 3 2 1
ตื่นได้แล้วไอ้พวกขี้เกียจทั้งหลาย อยากใช้ชีวิตไม่ใช่เหรอ ตื่นได้แล้วไอ้พวกขี้เกียจวันแรกก็ตื่นสายกันเลยต้องให้มาปลุก แล้วพวกมันจะรู้ว่านรกมีจริง
สนับสนุนโดย Vios All Time Friend
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายฝึกฝนการใช้ชีวิตคนเดียวนะ บอกเลยวัยรุ่นทุกคนเนี่ยอยากใช้ชีวิตคนเดียวหมด อยาก ออกมาอยู่คนเดียวไม่อยากอยู่กับพ่อแม่มันไม่เท่ นะ บอกเลย การใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันไม่ง่าย ต้องมีการฝึกฝน นะ คิดเป็นผู้ใหญ่มันไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้ทุกคนคิดหมดแหละ ที่นี่ จะทำการฝึกฝนให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งพ่อแม่เข้าใจไหม เตือนไว้ก่อนการฝึกที่นี่ ไม่หมูนะ ไม่มีการโอ ครูไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่นะครูไม่เห็นใจ ทุกคนต้องตั้งใจ ไม่มีอ่อนข้อ ถ้าเราเลือกมาทางนี้แล้วต้อง ยอมรับการฝึกที่หนักหน่วง แค่นี้แหละ
วันนี้เหนื่อยหนูชา
อืม
ฟิตฟิต
เจอกัน
เจอกัน บาย
เมย์ ทำไมเมย์ถึงออกมาอยู่ค่ายนี้คนเดียวอ่ะ อืม เมย์
นอนไม่หลับเป็นไรอะชา
คิดนู่นคิดนี่อ่ะ นั่งคุยเป็นเพื่อนหน่อยดิ
อืมโอเค
เมย์
ฮะ
ทำไมเราไม่อยู่ที่บ้านสบายๆกันน่ะเราออกมาอยู่ข้างนอกกันทำไมเนี่ย เมย์ออกมาอยู่คนเดียวทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอยากแบบลองใช้ชีวิตเองอะไรอย่างเงี้ย แบบ ไม่อยากอยู่กับพ่อแม่ให้คนอื่นมองว่าเราเป็นเด็ก spoil เด็ก
เด็ก spoil คืออะไรอ่ะ
มีเงินอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็เหมือนเราเรียนจบแล้วใช่ไหมเราก็ไม่อยากขอเงินแม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยไม่อยากแบบ
อืม อ๋อ
ไม่อยากให้คนมองว่าแบบเราอยู่ไปเรื่อยๆเพราะที่บ้านเราก็เลยแบบเออเอาวะลองดูก็บอกแม่ว่าแบบ ไม่ต้องให้เงินแล้วนะอย่างเงี้ย
อืม
ก็ออกมา
อะไรคือการออกมาอยู่คนเดียวอ่ะแบบหมายถึงว่า
ก็
ถ้าเราเข้าใจอ่ะออกมาอยู่คนเดียวคือการ <laughs> ออกมาเที่ยว <laughs> จบอันนี้คืออะไรอะออกมาอยู่คนเดียว
คนเดียวหมายถึงแบบใช้ชีวิตคนเดียวแบบ อยู่คอนโดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแล้วแบบค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ออกเอง
เออ ก็หาเองทำงานหาเงินทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วบอกเขาอย่างนั้นเขาไม่ตกใจเหรอ
ตอนแรกเขาก็แบบเออชัวร์เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แล้วแต่แบบเขาเอ้ยเขาแล้วแต่เราไงเราก็เลยแบบ
อืม อืม
ชิลอะไรเงี้ยแล้วคือแบบเหมือนแม่เราไปต่างประเทศตลอดแบบเราอยู่บ้านก็ไม่ค่อยเจอใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม อ๋อ
ลองมาอยู่คนเดียวเลยละสักกันแบบ ดูดีจะรอดไหมอะไรเงี้ย
อืมแล้วคือมีเป็นลูกคนเดียวปะหรือว่า
อืม จริงๆเรามีพี่ชายแต่แบบว่าเขาก็โตแล้วแล้วเขาก็แบบอยู่กับแฟนไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบอยู่ในบ้านนั้นคนเดียวอะเหงา
อืม อืม แล้วแม่ไม่แบบลูกผู้หญิง คนเดียวของบ้านอะไรเงี้ย
เขาก็เป็นห่วงนะแต่เขาก็แบบ บ้านเราแบบลุยๆอ่ะคือแม่เราก็เป็นคนืลุยๆแบบเหมือนแม่ไปต่างประเทศใช่ไหม
อ ม อืม
ต่างประเทศนี่คือ ก็มีทำธุรกิจที่เขาทำบ้างแต่ว่า
อืม
งานอีกด้านหนึ่งของเขาก็คือแบบไปขึ้นเขาช่วยคนในดอยแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เป็นคนลุยๆเขาก็เลยมองว่าแบบเขาทำได้เราก็สบายอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมก็แสดงว่าที่บ้านก็ไม่ได้เลี้ยงแบบ ประคบประหงมอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เออไม่เขาค่อนข้างปล่อยนะแต่ว่าแบบ
อืม
มันต่างกันตรงที่ว่าเมื่อก่อนเขาให้เงินเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากแบบลองหาเองดูเออ
อืม แล้วทำไมถึงคิดว่าคนเขาคิดว่าบ้าน spoil เราหรือว่าเคยมีคนพูดใส่
เออก็เคยมีคนแบบว่า
อืม
คือเราไม่ค่อยชอบแบบว่าโดนคนมองว่าแบบ เป็นเด็กมีเงินหรือแบบว่า
อืม
บ้านมีเงินแล้วก็ขอเงินแม่
ทำไมเขาคิดว่าบ้านเรามีเงินแกเอาเงินมาโปรยโชว์เพื่อนเหรอ
รู้ว่าดูรวย หน้าตาดูรวย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ตาย
ไม่ใช่แบบว่า ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่า
อืม
แต่ก็ยอมรับนะเหมือนแบบว่าไอะอย่างแรกๆแบบ เราเป็นคนทำหลายๆอย่างใช่ป่ะแบบ hyper เงี้ยแต่ว่า
อืม
ยอมรับว่าที่เราได้ทำอ่ะเพราะว่าเราแบบพ่อแม่เราสนับสนุนแบบ
อืม
เราอยากทำอะไรแม่เราก็ให้แบบอยากเล่นดนตรีแม่เราก็อ่ะเอาเงินไปซื้อกีตาร์แบบอยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้าก็ไปซื้อต้องใช้เอฟเฟกต์แม่ก็ซื้อให้แบบ
อืม อืมคือง่ายกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้
เออคือมันแบบ มันก็ง่ายอ่ะแล้วเราก็เริ่มแบบ
อืม
พอใกล้ๆจบจุดหนึ่งมันก็เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ย ไม่มันไม่โอเคอ่ะแล้วเราก็จะแบบเสียนิสัยไปเรื่อยๆแบบแล้วเมื่อก่อนเราก็จะแบบซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
นี่มาอยู่เองขายไปครึ่งหนึ่งแล้วแบบเออ
อืม ขายเงินแม่กินต่อ
<laughs> เออประมาณนั้น
<laughs> อืมอืมเอาแล้วอย่างนี้เหมือนถ้าเป็นคนปกติอะพ่อแม่ให้ใช้เงินมันก็จะรู้สึกสบายป่ะไม่มีใครมานั่งคิดหรอกว่าเฮ้ย ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมอะไรเป็นจุดที่แบบทำให้รู้สึกว่าต้องพอแล้วต้องหาเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือมีครั้งหนึ่งเราขอแม่ขึ้นไปดอยด้วย
อืม อืม
แบบว่าถามว่ารอบนี้แม่ไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไปชายแดนพม่าไปดูที่แบบจะไปปลูกป่าอะไรของเขาเราก็แบบไปด้วย
อืม
เราไปวันเดียวเราป่วยเลยแบบคือมันลำบากมากแบบมันต้องแบบปีนเขานั่งรถแบบทางแบบทรมานสุดๆอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วเราก็แบบเฮ้ยนี่คือที่ที่ทุกอาทิตย์แม่มาเหรออะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
โอเคแบบถึงเขาจะให้เงินเราเยอะขนาดไหนแบบ คือเขาโคตรลำบากเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม
ทนไม่ได้อะรู้สึกแบบรู้สึกละอายอะตอนนั้นรู้สึกแบบเฮ้ยไม่โอเคแล้วคือแบบในช่วงปีนั้นแบบปีสี่อะไรเงี้ยเราแบบเที่ยวต่างประเทศยับแบบอะไรเงี้ยก็คือเงินแม่เราก็เลยรู้สึกแบบ
อืม อืม
รู้สึกแย่เออมันแบบมันเป็นจุดหนึ่งอะไรเงี้ย
คิดขึ้นมาได้อืม
สนับสนุนโดย Vios All Time Friend
เด็กสมัยเนี้ยอยากจะออกมาอยู่คนเดียว อยากพิสูจน์ตัวเองนะแต่ไม่มีความพยายามไม่มีความอดทน ในการที่มาอยู่คนเดียวเนี่ย จะสอนให้ ขั้นแรกเนี่ย มันมีความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งทั้งกายแข็งแกร่งทั้งใจ บททดสอบแรกของวันเนี้ยก็คือเรื่องนี้ ร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยมันก็ต้องฝึกให้มันเข้มแข็งนะ แล้วท่าเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะฝึกมาตั้งแต่เด็ก3 ขวบพ่อจะฝึกแล้วร่างกายถึงแข็งแรงแบบนี้1 2 3เห็นไหม ทุกส่วนสัตว์ แข็งแกร่ง ทับกล้ามเนื้อ ท่านี้เป็นการฝึกสมาธินะหลับตา สมาธิจดจ่ออยู่ที่ปลายนิ้วนะ คนเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ถ้ามันสมาธิสั้นเนี่ยมันทำอะไรไม่รอดนะ โอเคดีมาก เห็นไหมพอเรากำหนดสมาธิเนี่ยจิตใจเราก็สงบ ครูสัมผัสได้ว่าเราทุกคนสงบมากตอนนี้ นะ ทำได้ดีทำได้เยี่ยม ครูขอชมเชย
เราอยู่คนเดียวแบบเนี้ยค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเยอะพอสมควรใช่ป่ะปกติจะได้รายได้จากแม่เป็นเดือนเท่านี้อย่างนี้แล้วเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะจะมาจ่ายเงินส่วนตัวของตัวเอง
อืม อืม ก็ทำงานแบบทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือ
อืม
ตอนจบตอนแรกใช่ป่ะก็ทำงานประจำ แต่ว่าแบบ
อืม
งานประจำมันแบบมันใช้ไม่พออะคือมันน้อยมากนึกออกป่ะเด็กไทยจบใหม่อะไรเงี้ย
อืม งานประจำคืองานอะไร
ตอนแรกเราทำ marketing ให้แบรนด์รองเท้าแบบ London Brown
อืม
แล้วเราก็ย้ายไปทำให้แบรนด์ What If Decor เป็นแบบว่าแบรนด์ตกแต่งภายในทำแบบ illust อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์อะไรพวกนั้นอะแต่คือแบบว่าเราทำไปได้สักพักเราก็แบบเงินเก็บเราหมดอะ
อื ม อืม
คือมันเหมือนแบบมันเบียดเบียนเงินเก็บเราด้วยนึกออกปะคือนอกจากจะแบบไม่มีเงินเก็บจากเงินเดือนแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
เหมือนแบบเราก็เลยแบบเฮ้ยเราทำไงดีคือเราไม่อยากแบบบอกแม่ว่าไม่พอนะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ คิดว่าแบบเอาไงดีวะแต่คือแบบสมัยเราเรียนอะเราก็แบบรับแต่งหน้าตั้งแต่ปีหนึ่งอะ
อืม
เออแบบอันนั้นอะมันคือเงินเก็บที่แบบเวลาเราไปแต่งหน้าแล้วเราได้มาเราก็แบบเก็บไว้ไม่ได้ใช้เพราะแบบเราก็ได้จากแม่ส่วนหนึ่งใช่ป่ะแต่มันกลายเป็นว่าทำงานประจำไปเรื่อยๆแม่งเบียดเบียนเงินที่หามาตอนมหาลัยจนแบบ
อืม
จนจะหมดอะเราก็แบบ เออหรือออกมาแต่งหน้าเลยดีเพราะว่า
อืม
ช่วงทำงานประจำอะมันก็จะมีแบบกองถ่ายหรืออะไรเขาติดต่อมาแต่แบบพอมันเป็นวันธรรมดาเราก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตัดสินใจออกแล้วก็ทำแต่งหน้า
อืม
อืม
แล้วทำไมแต่งหน้าเป็นอยู่ดีๆทำไมเราโหกว่าจะแต่งหน้าเป็นทุกวันนี้ยังแต่งหน้าไม่เป็นเลยอะคือเรียนมาหรือว่าทำอะไร
คือ ไม่ได้เรียนแต่แบบลองอะคือมันเริ่มมาจากแบบ
อืม
อยู่มาเอ้ยอยู่อะไรวะอยู่มัธยมเงี้ย
อืม
ก็ชอบทำกิจกรรมใช่ไหมแบบไปเต้นไปรำอะไรเงี้ยแต่คือแบบพอโรงเรียนหาช่างมาแบบเมื่อก่อนไม่เคยแต่งหน้าเลยแล้วเขาก็มาแต่งหน้าเราเว้ยแล้วแบบส่องกระจกแล้วก็แบบกรี๊ดอะแบบแต่งหน้ายังไงมันถึงคนมันถึงจะสวยขึ้นวะทำไมมันอะไรเงี้ยเริ่มแรกก็แบบไปจิกจิกของแม่มาแบบบอกแม่ยืมนะไปถ่ายไปแต่งให้เพื่อนอะไรเงี้ย
อืม ตกใจ อืม อืม อืม
ก็ลองแต่งแต่งกันเองแล้วแบบเพื่อนก็แบบเอ้ยเออแบบโอเคชอบอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบฝึกเรื่อยๆอ่ะก็อ่านหนังสือบ้างแบบเออว่ามันแบบมีเทคนิคอะไรฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็แบบถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้เป็น
อืม อืม
port ใช่ป่ะ
อืม
แรกๆแบบคนที่มาใช้เราก็จะเป็นแบบเพื่อนเป็นรุ่นน้องที่แบบ ที่โรงเรียนอ่ะเขาเป็น
อืม
lead เขาอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆจนแบบมันก็ได้งานใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนแบบเริ่มมีลูกค้าอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำ
อืม คือเหมือนเราก็ทำ port เก็บไว้อย่างงี้คนก็เลยเริ่มรู้จักว่าเราแต่งหน้าเป็นแล้วทำอะไรอีกนอกจากแต่งหน้า
ใช่ใช่ ใช่ อะไรประมาณนั้นอะ ทำแบรนด์เสื้อตอนเนี้ยเออ
อืมเป็น แบรนด์เสื้อยังไงทำไมอะไรทำเป็นหลายอย่างแต่งหน้าแล้วอยู่ดีๆไปตัดเสื้อ
เป็น คือจริงๆอ่ะแบรนด์เสื้อตอนแรกอ่ะเราเริ่มมากับแบบเพื่อนเราคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันแบบ
อืม อืม
แต่ทำมานิดเดียวอ่ะทำมา100ตัวอะไรเงี้ยแต่แบบหลายๆแบบรวมๆกันนะทำนานแหละก็เริ่มทำรอบหนึ่งตอนนั้นคือเรากับเพื่อนเราจะแบบแต่งตัวคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเราก็ชอบผ้าญี่ปุ่นเหมือนกันก็เลยลองตัดดูแล้วพอขายหมดก็พักไปเป็นปีเลย
อืม อืม อืม
เออแล้วก็เพื่อนเราก็เสีย
อืม
เออแล้วแบบเหมือนพ่อแม่เขา
เป็นคนที่น่ากลัวปะเนี่ยอยู่กับใครแล้วคนนั้นจะอ่ะ
ไม่
แกฉันกลับแล้ว <laughs> เออ
เออ
<laughs> อ่ะก็ทำกับเพื่อน
ไม่ก็คือแบบเออเพื่อนเราก็เสียอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าแบบเอยเขาก็ดูแบบอินแบรนด์นี้เราก็เลยแบบอยากทำต่ออะไรเงี้ยตอนแรกก็แบบไม่ได้คิดหรอกว่าจะแบบทำจริงจังอะแต่ว่าแบบพอลองแบบออกแบบดูแบบออกคอลเลกชันไปแล้วแบบมันขายดีเว้ยแบบ
อืม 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 อืม
ได้เงินเยอะกว่าเงินเดือนตอนนั้นอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเออทำแบรนด์เสื้อบวกกับแต่งหน้าเดือนหนึ่งเราจะแบบได้เงินเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม อืมก็เริ่มทบมาเรื่อยๆอืม
ใช่ใช่แล้วก็แบบ มีเงินเก็บด้วยแล้วก็แบบจ่ายค่าคอนโดค่ารถอะไรได้หมดอ่ะมันก็แบบสบายใช่ป่ะเราก็เลยแบบลองทำจริงจังดูก็
อืม อืม
ไม่ได้นึกถึงงานประจำแล้วอะเล่น
เอาวงดนตรีด้วย
ใช่แต่อันนั้นมันเป็นเหมือนแบบงานอดิเรกมันก็ไม่ได้เงินหรอกืวงดนตรีอะก็
เป็น อ ม อืม
เล่นสนุกสนุกกับเพื่อนมากกว่า
อืมแต่ก็ถือเป็น
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ทำด้วยใช่ไหมวงดนตรี
ใช่ก็จริงจังนะหมายถึงว่า
อืม
ตั้งใจทำเพลงกันอะแต่ว่าก็แบบ ไม่ได้แบบทำเพื่อหาเงินอะวงดนตรีแบบ
อืมก็คือชอบ
ใช่
อืมทำเป็นวงแบบไหนบ้าง
มันก็เป็นแบบ ก็ตอนนี้อยู่วงชื่อ Friends
Friends
อืม
ทำหลายอย่างมาก
ใช่
ใช้เงินพอวะแล้วเป็นคนใช้เงินประหยัดปะหรือว่าเป็นคนใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย
ก่อน ก่อนหน้าเนี้ยสุรุ่ยสุร่ายมาก
ตอนที่ยังขอเงินแม่หรือว่า
ใช่แล้วก็แบบแรกๆที่เพิ่งมาทำงานประจำอะยังแบบ
อืม ที่หาเงินเองได้ใช่ไหม
ยังปรับตัวไม่ได้ก็ใช้อะแต่เดี๋ยวนี้ก็เฉยๆแบบจะซื้ออะไรเราก็
อืม อืม
ไม่รู้จะซื้ออะไรแบบเสื้อผ้าเราก็ตัดเองอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม
เออแบรนด์ที่เราชอบก็มีอยู่ไม่กี่อย่างอะไรเงี้ยแบบของแบรนด์เนมก็เลิกซื้อแล้วเออเราทำไมชาออกมาอยู่คนเดียวอะ
อืม อืม เราอะ
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งเรียนจบแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ต้องหาหนทางให้ชีวิตแล้ว รู้สึกว่า ต้องเขาเรียกอะไรอะต้องหาตัวเอง
อืม
ว่าชอบอะไรอะไรอย่างนี้อยากลองทำหลายๆอย่างอยากลองแบบ อยากลองดูว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่บ้านอย่างเดียวปกติเราก็จะแบบไม่ทำอะไรไงนึกออกว่าอะไร
อืมเมื่อย
<laughs> เออไม่ถ้าอยู่บ้านอย่างเดียวปกติมันก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยยังมีพ่อแม่อะรู้สึกว่าเอ๊ะ
ตลก อืม
ไม่ต้องทำอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่พอออกมาอยู่คนเดียวก็เหมือนที่เมย์บอกแหละว่าพอเงินมันเริ่มใช้ไม่พอเท่านั้นแหละมันเริ่มแบบไม่ได้วะทำอะไรดีวะมันเริ่มมันก็เริ่มทำไปทีละอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยอืม
เออ เสียงใครวะ
ครูฝึกแน่เลยว่ะ
เชี่ยแอบ
เอ้ย ตุ๊ก ตุ๊กเห็นเสื้อเราเปล่าอะ นอนเราอะตุ๊ก เอ้ยตุ๊กนี่ไม่ได้เรื่องเลย เอานี่ ทำไมห้องมัน ไม่เหมือนเดิมอะ ตุ๊ก ตุ๊กเอ้ย มัน ไม่เหมือนห้องตุ๊ก สงสัยจะผิดห้องโอ้ย เมาเลยอย่างเงี้ยชอบเข้าห้องคนอื่น แต่เป็นคนดีแล้ว
ไปแล้ว
เฮียนอีตาแก่
เราจะแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกายและจิตใจแล้ว สังคมสมัยนี้อันตราย นะ มันต้องเอาตัวรอด ขโมยขโจรเนี่ยเดี๋ยวนี้เยอะนะคนตกงานกันเยอะ เราต้องหัดเอาตัวรอดให้ได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินถึงจะเป็นผู้หญิงก็ต้องฝึก เข้าใจไหม เข้าใจไหม ในสถานการณ์ที่โดนผู้ร้ายล็อกเอาปืนจ่อหัวไว้เนี่ย จะต้องแก้ไขสถานการณ์ไงอ่ะ ลองดู เป็นสถานการณ์ที่โดนล็อกแล้วเอามีดจ่อคอนะ เรามาลองดูว่าจะเอาตัวรอดสถานการณ์นี้ยังไงนะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะโดนโจรเอามีดล็อกค่ะ
มันได้ซะที่ไหนล่ะบ้า
สนับสนุนโดย Vios All Time Friend
มีทั้งร่างกาย จิตใจที่แข็งแกร่ง ป้องกันตัวเองก็เริ่มได้แล้ว เริ่มทำได้ดี แต่ การที่จะเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย การเข้าสังคม รู้ใช่ไหม การพบเจอผู้คนนะ จะเป็นเด็กไม่ได้ทำตัวเป็นเด็กไม่ได้แล้วจะต้องรู้จักการเข้าสังคมที่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้จะมาเรียนรู้กัน
กันสวัสดีครับ
เดี๋ยว ยืนตรงนี้ ไหว้ไม่ถูกต้องนี่ไหว้อะไร อันนี้ไหว้ผีสางละไหว้ผู้ใหญ่นอบน้อมมือเนี่ยแบะนิ้วเนี่ยกลาง คนไทยที่ไหนเขาไหว้กันอย่างนี้เดี๋ยวจะไหว้ให้ดูยืนสมมติเป็นผู้ใหญ่ เวลาเจอผู้ใหญ่เนี่ยไหว้อย่างนี้เขาไม่รับสมัครนะเขาไม่ทำงาน อยากมีงานทำไหมอยากเป็นผู้ใหญ่ไหม เห็นไหมเป็นตัวอย่างที่ดีทำ ดีขึ้นไหว้ถูกต้อง ผู้ใหญ่เขาถือนะ ไปฝึกมาใหม่ ไปสอนเพื่อนด้วยเพื่อนไหว้ไม่สวยเลย นิ้วแบะ
แต่ชานี่หน้าตาน่ารักนะเนี่ยเราว่าแต่งอีกสักนิดก็ ปิ๊งเลยอะ
ต้องแต่งด้วยเหรอ ที่ทำตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้โอ้โหจ้วงแสลง <laughs> ทำตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้แบบว่า อะไรที่มีอะไรที่ชอบจริงจังสักอันหรือยัง แบบจริงๆอ่ะรู้สึกว่าอันเนี้ยอยู่ได้แน่นอนนาน
เออจริงๆมันแบบ มันเท่าๆกันหมดอะมันไม่มันเริ่มรู้สึกแบบไม่ได้ตื่นเต้นกับอันไหนมากกว่ากันวะแบบ
ๆอืม อ
แต่คือืเราก็มีแผนไว้ว่าแบบไม่เกิน2
ม
ปีจะไปเรียนต่อกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อยากทำไอ้แบรนด์เสื้อเนี่ยให้มันแบบจริงจังขึ้นแต่ว่าแบบอยากทำเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็ทำโฮสเทลด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แบบให้มันเป็นชื่อเดียวกันอะเออแล้วก็แบบ
อืม ทำไมความฝันยิ่งใหญ่จังวะ
แต่ event เออก็จะได้เลี้ยงตัวเองไงเผื่อไม่มีใครดูแล
อืมอืมอืม
นี่นิดนึง
นิดนึงนะแต่เห็นจ้วงผมกระจุยเลยเมื่อกี้
ให้มันดูแบบ ไม่ ให้มันดูเหมือนไม่ได้ทาแต่จริงๆเราทา
อ่าอ๋อคือเน้นแต่งแบบใสๆ
คนอาจจะคิดว่าแบบ น้องชาหน้าสวยธรรมชาติ
ทำไมหน้าใสจังคะทำไมพี่เมย์ถึงหน้าใสจังเลยคะ
ลองพื้น
ลองพื้นค่ะ ง่ายดี
เอ้ยแล้วเอาจริงๆนี่มีความฝันอยากทำอะไรบ้างวะเนี่ย
ก็คิดไว้ว่าจะเรียนต่อด้านดนตรีเพราะว่าแบบเป็นคนชอืบดนตรีแต่ตอนเด็กๆกับพ่อแม่ไม่สนับสนุน
อ ม
เราก็เลยคิดว่าอยากจะเรียนต่ออะไรอย่างนี้ตอนโตแบบว่า เผื่อจะดีขึ้นเพราะรู้สึกว่าเออเราชอบนะแต่ว่าตอนเด็กๆไม่มีโอกาสพ่อแม่แบบว่าไม่อยากให้ทำอะไรที่มันดูไม่เป็นวิชาการอะไรเงี้ย ความจริงแล้วเราก็ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่เลยนะ มันต้องทุ่มเทขนาดนั้นเลยไหมถ้าเรายังอยู่กับพ่อกับแม่เราจะเท่ไหมอ่ะ
อืม คือเราว่ามันก็ได้ว่ะแบบ
อืม
แต่แค่ขอให้ทำคือบางคนแบบจบมาแล้วก็
อืม
ไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอถามว่าจะทำอะไรก็บอกว่าแบบเฮ้ยค้นหาตัวเองอยู่แต่ว่า
อืม อืมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็
ก็คือไม่ลองอ่ะเราว่าลองไปเรื่อยๆคืออยู่กับพ่อกับแม่หรืออยู่คนเดียวมันก็ไม่ต่างกันหรอกความจริงแบบอยู่กับพ่อแม่ก็ได้ทำอะไรเหมือนกันแถมไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วย
เรื่อยๆอืม อืม อืม
แต่ขอให้ทำแล้วว่ามันก็แบบโอเคแล้วป่ะ
อืมไม่ต้องออกมาอยู่คนเดียวก็ได้
เออต้องลอง ใช่ใช่แบบไม่ชอบก็หาอย่างอื่นทำวัยรุ่นพลังเยอะ
อืม อืม คมอะ
เด็ก Gen Y ขี้เกียจ
แต่ขอตังค์พ่อตังค์แม่ก็สบาย
เออ ไปนอนกันปะเดี๋ยวครูฝึกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้หนักเลยนะ
ดี
นางโหดมากเลย
เดี๋ยวมาตามหาตุกอีกตุกไหนก็ไม่รู้
เออ เออใครคือตัวงง
ตุกอะไรก็ไม่รู้
ก็ ฝึกผ่านมาแล้ว1 เดือนนะทุกคนก็ตั้งใจฝึกทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมสิ่งที่เป็นการฝึกไปเนี่ยทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบนะการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องมีการฝึกฝน แล้วก็ในฐานะที่ทุกคนฝึกมาอย่างหนัก1 เดือน วันพรุ่งนี้เราก็ อนุญาตให้ทำการหยุดพัก คืนนี้จะกินจะดื่มจะปาร์ตี้อะไรเต็มที่ไม่ห้าม เข้าใจไหม โอเคเลิกเรียนแค่นี้
โอ๊ยดีจังวันนี้เขาปล่อยด้วย ทำอะไรดีอ่ะ
ชิล
วู้ไม่ต้องตื่นเช้า สบาย เออแม่ เราเห็นแกแอบกีตาร์ไว้ใต้ผ้าห่มเราอะ เอามาเล่นให้ฟังหน่อยดิ
เออเอามาเยอะมากค่ายนี้แอบเอาของมุกมิกมาแอบ
ไหน คือถามจริงเรายังเหลือที่นอนอยู่ปะวะ อะไรอะไรก็แอบไว้เตียงกู
เล่นอะไรเดี๋ยว เล่นเล่นลาฝันละกันเพลงขาย
โอเค
เดี๋ยวนะเล่นไงวะเออนี่ ลาฝัน ยินดีต้อนรับสู่ความจริง ลาฝัน ยินดีต้อนรับ
การจะยืนด้วยลำแข้งของวัยรุ่นนี้ไม่ง่ายจริงๆค่ะ แต่จากการที่ได้อยู่กับเมย์ที่นี่ทำให้หนูเข้าใจกฎอีกข้อนึงค่ะ กฎข้อที่ 4 เป็นวัยรุ่นต้องมีความฝันค่ะ
ระยะเวลาผ่านไปไม่นาน ตอนนี้ ชนิชาได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นแล้ว เธอกำลังก้าวสู่โลกแห่งความจริงเข้าไปทุกวัน แต่อนิจจา เวลาในโลกของ hangout สำหรับชนิชา ชักจะหมดลงไปทุกวันแล้วครับท่านผู้ชม
มองดูโลกซึมเศร้า คืนนี้ช่างว่างเปล่า มองไปไกลสุดตา กับทางเดินรอยเท้าเก่า ในวันวานเรื่องราว สมองคอยย้ำเตือน ฉากเก่า คงมีเพียงตัวเรา วนเวียนอยู่กับความทรงจำ